สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับวันนี้เป็นคลิปที่สองของวันนะครับวันนี้มาอัปเดตกับรถที่วันนี้เปิดราคามาหนึ่งร้อยสามสิบห้าคันนะครับแล้วก็รวมไปถึงรถในลานนี้ดูสินะครับใครที่เคยดูคลิปอยู่นะครับวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแทบเปิดราคากันแบบครบแล้วนะครับมาจองกันได้เลยนะครับวันนี้จะพาไปดูนะครับแบบเจาะลึกกันนะครับในเรื่องของราคาในรุ่นกลุ่มต่างๆนะครับใครที่ต้องการรถรุ่นไหนแบบไหนนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะครับก่อนไปรับชมกันฝากกดติดตามช่อง Big Car ดีๆแล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้นะครับคนละหนึ่งไลค์นะเดี๋ยวผมไล่เรียงก่อนนะกับรถที่เป็นตั้งแต่ตอนเดียวเลยแล้วกันนะครับ นะตอนเดียวเนี่ย วันนี้อย่างวันนี้ก็มีลูกค้ารับไปหนึ่งคันนะ แล้วก็จะมีลูกค้าที่ กำลังเข้ามาดูเพิ่มเติมนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเริ่มต้นนะอ่ะก็อีกราคาหนึ่งนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะต่างกันที่เกรดรถไมล์รถอะไรต่างๆนะครับสภาพรถที่พี่ต้องบอกว่าพี่ๆเนี่ยสามารถให้บิ๊กคัดได้นะอ่าแล้วก็ใครที่อยากจะเหมาหลายๆคันซื้อสองคันสามคันนี้จัดไปได้เลยนะราคานี้ดีมากๆถูกกว่าเต็นท์แน่นอนนะครับและแถมซื้อสดไม่บวกแวตเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่เห็นนะครับทุกคันนะรถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ยังไม่ได้เก็บงานลอกสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆนะครับถ้าพี่ๆมารับมาซื้อเนี่ยเราก็จะทำความสะอาดให้ทั้งภายนอกภายในห้องเครื่องต่างๆนะครับรถทุกคันนะครับเป็นรถที่ต้องบอกว่าเช็คระยะตามกำหนดเช็คประวัติได้นะครับแล้วก็ราคาขายเราต่ำกว่าตลาดนะครับอ่ะในส่วนของต่อไปแล้วกันนะครับรุ่นแคปนะอ่ะผมพาดูพี่พี่ๆดูรุ่นแคปในเป็นส่วนที่เป็นเกียร์ธรรมดามีโปรโมชั่นมานะครับสำหรับใครที่แบบ ต้องการ ลด ราคาที่ ไม่แรงนะ ลดราคาที่ไม่แรงแต่ต้องบอกว่ามันจะเฉพาะคัน นะครับไม่ได้ทุกคันนะสำหรับโปรโมชั่นนะครับสำหรับโปรโมชั่นจะไม่ได้ทุกคันนะก็ราคาเริ่มต้นนะครับ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ไปจนถึง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะก็ เป็นรถหน้าหน้าตาแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้นะ อ่าไม่ได้มีโปรโมชั่นทุกคันนะครับก็ยังไงสอบถามมาได้นะครับ สามแสนเก้าพัน กับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับมาเลือกมาคัดได้นะครับในส่วนที่ อ่า เป็นรถ อ่าแคปเกียร์ออโต้เราก็มีนะครับเป็นสีขาวนะเมื่อกี้สีบอลเนาะอ่าแคปเกียร์ออโต้นะหน้าตา ประมาณ ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับราคาเริ่มต้นของแคปเกียร์ออโต้อยู่ที่ สาม แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะถึง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะรุ่นมิดนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถึง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับแคปออโต้นะครับปี ยี่สิบ นะครับก็มาเลือกได้มีตอนนี้เนี่ยมี ห้าสิบ กว่าคันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็น สี่ ประตูนะครับติดกันเลยนะหน่วยงานเดียวกันแล้วก็จะเป็นรถที่ต้องบอกว่าอ่าสีเดียวกันเลยสีขาวนะครับราคารุ่นนี้เนี่ย จะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เริ่มต้นนะครับ นะอ่ามีมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะ คันนี้นะครับถึง สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วก็จะมีอ่าที่เป็น แคปออโต้นะครับน่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะเป็นตัวเตี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกนะครับก็จะอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถึง สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถึง สี่แสนสี่หมื่น สี่พัน บาทนะครับ อ่ะใช่นะครับถูกต้องอ่ะเป็นตัวเตี้ยประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ เป็นเกียร์ธรรมดาครับอ๋อเกียร์ออโต้สินะคันนี้เป็นออโต้ไหมอ่าใช่ครับ นะหน้าตาประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้ นะแล้วก็ นอกจากนี้นะครับ Altis นะครับราคาปี ยี่สิบ นะเริ่มต้น สี่แสนเก้าพัน ไปจนถึง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับต้องบอกว่าไมล์น้อยก็มีนะครับไมล์เยอะอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับแล้วก็รถ สี่ประตูยกสูงนะครับราคาประมาณอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ถึง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ อาจะมีในรุ่นของที่เป็นเครื่อง สองจุดแปด ด้วยนะครับ อาจจะราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน แล้วก็ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่ะมีอันไหนอีกนะมีอันไหนอีกนะก็น่าจะอ่ะเป็นคันนี้นะเป็นเป็นรุ่นนี้นะครับที่ เป็นเครื่อง สองจุดแปด อ่าใช่เลยนะครับเป็นเครื่อง สองจุดแปด ราคา หกแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับถึง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน มีประมาณ สาม คันด้วยกันนะครับมีประมาณ สาม คันด้วยกันแล้วก็จะเป็น ตัวของ สองเครื่อง สองจุดสี่ แล้วนะครับเครื่อง สองจุดสี่ เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ถึง สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นี่ สองจุดสี่ ก็จะ หน้าตา ต่างกันนิดนึงนะคันนี้คันนี้น่าจะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับอ่าอ่าคันนี้ สองจุดสี่ นะเพราะว่าสองอ่า สองจุดแปด เนี่ยมันเป็นขับสี่ด้วยนะครับ ขับสี่เนี่ยย้ำราคาอีกที สองจุดแปด ขับสี่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็เป็นขับสองที่เป็น สองจุดสี่ นะครับตัว entry นะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ถึง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับอ่ะหน้าตาประมาณนี้นะครับอ่ะไปดูกับรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ City นะ City ก็มีอยู่ แปด คัน สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถึง สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับมีให้เลือกอยู่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนที่เป็น Vios ด้วยนะครับ Vios เดี๋ยวไปดูอีกจะอยู่แถวล็อกต้นๆนะครับ ที่นี่นะครับเปิดทุกวันนะครับ เราเปิดทุกวันนะ สำหรับใครที่สนใจมาดูได้นัดบิ๊กก่อน หนึ่ง ชั่วโมงนะ บางทีบิ๊กอยู่โกดังเทพารักษ์บางทีบิ๊กอยู่โกดังบางนาก็จะได้รู้แล้วก็มาดูแลพี่ๆได้นะ เพราะว่าที่นี่นะครับเขาจะไม่ให้เข้าถ้าสมมติว่า ไม่มี คนดูแลนะก็ติดต่อบิ๊กมาก่อนได้นะอ่ะสำหรับ Vios นะครับอย่างที่บอกนะตัว Entry นะครับตัว Entry ก็จะเป็นล้อกระทะแล้วก็มีฝาครอบแบบนี้นะครับตัวอย่างหนึ่งคันนะครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะตัวราคาเริ่มต้นนะครับแล้วก็ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน แล้วแต่เกรดนะครับอ่ะอ่ะสำหรับใครที่ สนใจ Vios นะราคาดีนะ สองแสน ไปปลายๆนะครับถึง สามแสน ต้น สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ถึง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะตัวอย่างคันหนึ่งก็เป็นคันที่ต้องบอกว่า เห็นแวบๆเนี่ยไม่มีอะไรต้องทำเพิ่มเติมนะครับก็มาคัดคันนี้ก็ได้นะอ่าหรือให้ผมคัดยังไงบอกได้นะครับก็คันนี้อาจจะล้างแล้วส่งมอบได้เลยนะสำหรับไอตัว Vios Entry นะก็มีด้วยกันอยู่ประมาณ สิบแปด คันนะครับจอดทั้งบางนาทั้งเทพานะครับก็มาสอบถามกันได้รถตู้นะเออผมยังไม่ได้พาไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูรถตู้กันนะครับอ่ะในส่วนรุ่นอื่นๆนะครับก็จะเป็น ตัวไหนอีกนะอ่ะผมพาไปดู Smart Cab ที่เป็น ตัวรอยสองรอยสองคืออะไรนะครับก็คือ ตัวอ่ะไฮเอ็ดผมไม่ได้พูดนะเพราะว่า เป็นเป็นรุ่นที่ ขายหมดภายในหนึ่งนาทีนะครับ ภายในหนึ่งนาทีนะราคาดีแล้วก็ความต้องการสูงนะครับเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าถ้าไม่มีใครแจ้งความประสงค์จะจองก่อนนะอ่าไม่มีทางได้รถนะครับไม่มีทางได้รถเพราะว่า แย่งกันจองแล้วก็มีหลากหลายรุ่นนะครับที่เป็นสไตล์นี้ประมาณนี้นะ นะครับนี่ตัวอย่าง Altis นะครับใครสนใจ Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี หนึ่งจุดแปด เอช วี นะครับที่เป็นไฮบริดนะมีทั้งหมดนะครับ นี่ตัวอย่าง Altis นะครับก็สอบถามเลขไมล์เพิ่มเติมกันได้นะอ่ะ ผมก็มีข้อมูลแหละนะ แต่ อยากให้พี่ๆได้ดูหลากหลายรุ่นนะครับอยากให้ได้ดูหลากหลายรุ่นอ่ะแต่ว่าคร่าวๆสำหรับ Altis ละกันนะครับ Altis เนี่ย มี ไมล์หลักหมื่นนะครับ แล้วก็มีไมล์ หลักแสน นะอ่าก็มีให้เลือกเยอะนะครับสำหรับใครที่สนใจบอกกันนะครับบอกกันนะโครงส้ม ยังไม่เปิดราคานะครับอ่ะ รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้แคปนะ ราคาเริ่มต้น สามแสน อ่าสามแสนเท่าไหร่ สามแสนเก้าพัน นะครับ อ่ะขออภัย สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับแคปที่เป็นรอยสองรอยสองค้างไว้เมื่อกี้ที่พูดนะครับ ก็เป็นรถที่จดทะเบียนเป็นป้ายฟ้าถามว่าทำไมเป็นป้ายฟ้านะครับ เพราะว่าเขามันเกินเจ็ดที่นั่งเนี่ยมันจะเป็นป้ายฟ้าอ่ะแล้วทำไมแคปถึงเกินเจ็ดที่นั่งนะครับ ก็นี่เลยนะครับ นี่เลยอ่ะล็อกอยู่นะ ล็อกอยู่ มันมีเบาะนะครับ มันมีเบาะด้านหลังนะครับ เบาะด้านหลัง ซึ่งอันนี้เขาก็พับเก็บแล้วนะครับ ก็จดทะเบียนจดทะเบียนเป็นป้ายฟ้าเนี่ย ก็สามารถเอาไปบรรทุกคนได้นะครับ นั่งด้านหลังได้นะรับพนักงานได้นะ อย่างถูกกฎหมายนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนกลับเป็นป้ายดำนะ ก็สามารถทำได้ซื้อไปนะครับ แล้วก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะอ่ะ เพิ่มเติมนะ แวะมานิดนิดหนึ่งนะ แวะมานี่นิดหนึ่งก็คือเป็นรถ เขาเรียกว่า รถบรรทุกนะครับ รถบรรทุกหกล้อนะ มีแบบสั้นแบบยาวแบบสูงแบบเตี้ยนะ ปีนี้จะเข้ามากว่าสามร้อยคันนะ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วรอราคานะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อไม่ถึงห้านาทีนี้นะครับ เมื่อไม่ถึงห้านาทีนี้ก็ หน้าตาแบบนี้รุ่นอะไรรายละเอียดอะไรไมล์เท่าไหร่ไมล์เมื่อกี้ผมก็เห็น สามแสนปลายนะครับ มันเป็นรถใช้งานอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เข้าใจได้นะครับอ่ะรถตู้นะครับ commuter มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะครับ ที่นี่ ที่เดียวจบแน่นอนนะครับ เราขายถูกกว่าตลาดถูกกว่าเต็นท์นะครับ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีไมล์หลักหมื่นนะ เริ่มต้นราคาของ อ่าไมล์หลักหมื่นก็เกียร์ธรรมดานะครับ ก็อาจจะ เก้าแสน นะ เก้าแสน ไปปลายๆนะ จริงๆ ราคาเอาราคาเริ่มต้นแล้วกันนะครับ แปดแสน ปลายนะ เกียร์ธรรมดานะ ปี ยี่สิบ แล้วก็เกียร์ออโต้ เก้าแสน ปลายนะครับ ประมาณนี้สำหรับรถตู้ก็มีทำคลิปหนึ่งไว้นะครับ แต่ว่าถามว่าไม่ได้คัดคันเพราะว่ามันมันมีเยอะแยะพี่ๆมาเลือกถูกใจแน่นอน มันมีเยอะนะครับ มันมีเยอะนะ มันมีเยอะมากๆนะครับ แต่มาก่อนก็เลือกก่อน ไม่งั้นจะหมดก่อนเขามาก่อนเขาก็คัดก่อนนั่นเองนะครับ ก็ที่นี่อยู่ติดกับไบเทคบางนานะครับ อีกโกดังหนึ่งของเราก็อยู่แถวแถวเทพรักษ์แถวแถวบิ๊กซีบางพลีนะนะครับ ใครสนใจที่จะซื้อรถหมดสัญญาเช่าแบบนี้นะครับ ต้นทางของรถมือสองมือสองแล้วนะครับ ก็ติดต่อหา Big Car RDD ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะครับ รถแบบนี้พี่ๆถูกใจแน่นอน เพราะว่า มันมีให้เลือกเยอะอย่างพี่ๆไปเต็นท์เนี่ยดูซิว่าจะมีต้องไปกี่สิบเต็นท์ถึงจะเจอรถเท่านี้นะครับนะและทุกรุ่นแบบนี้นะครับ ยันรถหรู Majesty นะ Majesty Fortuner นะ เพิ่มเติม Majesty Fortuner หน่อยนะครับ นะก่อนไปนะอ่ะสำหรับใครที่หาอยู่ Majesty Fortuner เนี่ย ราคา อยู่ที่ ถ้าเป็นถ้าเป็น Majesty นะครับ ก็ประมาณล้านสามนิดๆนะครับอ่ะล้านสามนิดๆอ่าเดี๋ยวดูกันนะอ่ะเจอแล้วนะครับ Majesty อยู่ที่ล้านสามแสนสามหมื่นสี่พันเป็นเกรด A ทั้งหมดไมล์แสนต้นต้นแสนสองนะครับ ทุกคันเลยนะ แล้วก็ จะมีเบนซ์นะครับ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับ ราคาล้านสี่หมื่นเก้าพันนะครับ แล้วก็ อี สามร้อย อี นะเป็นไฮบริดนะครับ เป็นไฮบริดนะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็น Alphard นะครับล้านห้าแสนสามหมื่นห้าพันแล้วก็จะมี Fortuner เครื่อง สองจุดแปด มาแล้ว ใครหาอยู่นะไมล์สามแสนหนึ่งพันนะครับ แล้วก็จะมีราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน นะสำหรับ Fortuner สองจุดแปด แล้วก็ Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ ขับ สอง ราคา เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ ไมล์สี่หมื่นสามพัน แล้วก็ขับ สี่ นะ สองจุดสี่ เหมือนกัน ไมล์แปดหมื่น เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ ติดต่อหา Big ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด วันนี้ Big Car ดีลาไปก่อนก่อนไปฝากกดติดตามช่อง Big Car ดีแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ คนละหนึ่งไลค์วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ